กราบสวัสดีผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับติวบอลเต็งนะครับรายการที่จะพาทุกท่านมาวิเคราะห์บอลเด็ดวิจารณ์บอลเด่นที่น่าลงทุนนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 นะครับผมโดยมี 5 คู่นะครับค่ำคืนนี้ที่เราจะมาติวกันนะครับก็มีคู่ของวูฟนะครับพบกับเชลซีนะครับนิวคาสเซิลพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสเปอร์นะครับพบลิเวอร์พูลเอซีมิลานพบนาโปลีแล้วก็คู่สุดท้ายเป็นเรอัลมาดริดพบกับคาดิสนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคู่แรกของค่ำคืนนี้กันนะครับคู่แรกเราอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นวูฟแฮมป์ตันนะครับผมอาจจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เชลซีนะครับผมเดี๋ยวเรามาอัปเดตอันดับบนตารางคะแนนของทั้งคู่กันสักนิดหนึ่งนะครับก็เป็นทางเจ้าบ้านนะครับวูฟนะครับทีมจากอันดับ 8 นะมี 24 แต้มนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซีนะครับทีมจาก top four นะอันดับ 3 มี 37 แต้มนะครับโดย 10 นัดล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันนะครับก็เป็นทางเชลซีนะครับที่เก็บชัยชนะได้เหนือกว่าวูฟนะครับชนะไปทั้งหมด 6 ครั้งจาก 10 ครั้งล่าสุดนะครับวูฟชนะไปได้แค่ 2 ครั้งเท่านั้นเองครับเสมอกัน 2 ครั้งนะครับคือในนัดล่าสุดนะครับครั้งหนึ่งนะ ที่เล่นในบ้านเชลซีนะครับเมื่อต้นปีที่แล้วนี่เองวูฟบุกมาเสมอกัน0-0นะครับเดี๋ยวเรามาดู 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับ10 นัดล่าสุดของวูฟโอ้ดูไม่ได้แย่เลยนะครับสำหรับวูฟในฤดูกาลนี้นะครับชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 3 นะครับนัดล่าสุด บุกไปชนะไบรตันครับ1-0ก็ถือว่าดูดีนะครับสำหรับวูฟในฤดูกาลนี้นะส่วนเกมในบ้านของวูฟนะครับ4นัดล่าสุดเนี่ยชนะไป 2 ครั้งนะครับแพ้ 1 ครั้งเสมอ1นะครับก็เป็น 2 ครั้งล่าสุดที่ยังเก็บชัยชนะไม่ได้นะครับผมสำหรับวูฟนะ เกมรับช่วงหลังก็ค่อนข้างแผ่วไปนะครับสำหรับวูฟนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับ10 นัดล่าสุดของเชลซีดูดีมากๆนะครับสำหรับเชลซีในฤดูกาลนี้นะชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 1 นะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับเสมอเอเวอร์ตัน1-1 สะดุดนิดหน่อยนะครับสำหรับเชลซีในนัดล่าสุดนะสำหรับเกมเยือนของเชลซีนั้น 5 นัดล่าสุดที่เชลซีออกไปเยือนนะครับ ก็เก็บชัยชนะไปได้ถึง 3 ครั้งนะครับโดย 2 ครั้งล่าสุด ช่วงหลังมาเกมเยือนของเชลซีแผ่วไปหน่อยนะครับสองครั้งล่าสุดยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับ ในส่วนของเกมเยือนของทางเชลซีนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู line up ของทั้ง 2 ทีมนะครับวันนี้เจ้าบ้านวูฟนะครับคาดว่าน่าจะมาในแผน 3-4-3 นะครับตัวผู้เล่นหลักก็น่าจะมีเดนิเอลโพเดนส์นะครับราอูคิมิเนสนะครับตริงเกานะครับแม็กซ์กิแมนนะครับคอนเนอร์โคอาดี้นะครับโรแมงซาอิสผู้รักษาประตูเป็นโจเซ่ซานะครับผมสำหรับ line up หลักๆของทาง วูฟนะครับผมในนัดนี้นะครับวูฟเจ้าบ้านขาดผู้เล่นไปเยอะนะครับทั้งไบรอันเอ็ดโนริดนะครับผมเปโดรเนโตนะครับจอห์นนี่นะครับเจสันมอสเกรานะครับแล้วก็วังฮีซานที่เจ็บนะครับรวมไปถึงทางมีฟาบิโอซิวานะครับที่แกติดโควิดนะก็ถือว่าขาดไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันสำหรับวูฟแฮมตันในนัดนี้นะครับผมมาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับเชลซีนะครับวันนี้คาดว่าน่าจะมาในแผน 3-4-2-1 นะครับตัวผู้เล่นหลักก็น่าจะมี ฮาคิมซีแยกนะครับคายฮาวเวสนะครับเมสันเมาส์นะครับริสเจมนะครับรอสเบรกกี้นะครับเอ็นโกโลกองเต้นะครับผมมาร์กอสอลอนโซนะผู้รักษาประตูเป็นเมนดี้นะครับ line up หลักๆของทางเชลซีก็ประมาณนี้นะครับนัดนี้เชลซีจะไม่มีโรเมโลลูกากูนะครับติโมแวนเนอร์แล้วก็เคลามาสันโอดอยรวมถึงเบนชีเวนที่ติดโควิดนะครับรวมไปถึงคายฮาวเวสนะที่มีชื่อใน11 ตัวจริงนะครับแต่ผลบวกแกเป็นลบนะอาจจะต้องได้กักตัวหรือเปล่านี่ก็ต้องรอดูอีกทีนะครับผมนัดนี้ก็จะไม่มีทางฝั่งจอร์จินโญ่แล้วก็รูเบนลอฟตัสชิกด้วยนะที่อาจจะ ได้ลงช่วยทีมนะครับแต่ทางนี้ทางนั้นก็ต้องรอเช็คความฟิตอีกทีหนึ่งนะครับรวมไปถึงทางออกมาเตโอโควาซิชนะที่ตอนนี้ลงมาซ้อมด้วยความฟิตสักพักละก็ต้องรอดูว่านัดนี้หรือนัดหน้าอาจจะช่วยมาเล่นให้ทีมได้นะครับสำหรับทางโควาซิชนะ ในส่วนของภาพรวมของทั้ง2ทีมนะครับนัดนี้นะครับ เจ้าบ้านวูฟนะ ที่เพิ่งหยุดสถิตินะครับที่ไม่ชนะใครเลยมา4นัดติดนะครับจากการเพิ่งบุกไปชนะไบรตัน1-0ก็ถือว่าเป็นการหยุดคำสาปที่เลวร้ายนะครับจะเปิดบ้านนะครับรับการมาเยือนของทางเชลซีนะครับที่ช่วงหลังฟอร์มออกจะดู drop ไปหน่อยๆนะครับชนะไปได้เพียงแค่2นัดจาก6นัดล่าสุดในทุกรายการนะครับและในเกมเยือนของ2นัดล่าสุดยังหาชัยชนะไม่ได้เลยนะครับสำหรับทางเชลซีนะครับผมนัดนี้นะครับหากมองฟอร์มการเล่นโดยรวมเนี่ยทางทีมเยือนน่าจะดูดีมีภาษีกว่านะครับแต่ช่วงที่ผ่านมานี้ฟอร์มของทั้ง2ทีมต่างก็อยู่ในช่วงขาลงกันทั้งคู่นะครับบวกกับตอนนี้นะครับทั้งคู่ต่างไม่สามารถดึงประสิทธิภาพของทีมออกมาได้สูงสุดเนื่องจากขาด ในตัวของผู้เล่นหลักนะครับทั้งจากอาการบาดเจ็บแล้วก็ทั้งโควิด -19 ด้วยนะครับซึ่งหากมองย้อนไป ทางสถิติการพบกันนะครับแม้ว่าทางทีมเยือนเชลซีเนี่ยอาจจะเก็บชัยชนะโดยรวมได้มากกว่านะครับแต่ทว่าในฤดูกาลที่แล้วเชลซีเองยังเอาชนะวูฟไม่ลงเลยนะครับทั้ง2นัดที่เจอกันในฤดูกาลที่แล้วไม่ชนะวูฟสักนัดเลยนะครับผมนัดนี้นะครับหากมองจากภาพรวมโดยทั้งหมดทั้งมวลแล้วผม คิดว่าวูฟน่าจะพอมีประสิทธิภาพที่จะชนกับเชลซี ที่อยู่ในสถานการณ์ตอนนี้ได้อยู่นะครับจบเกมคาดว่าน่าจะแบ่งกันไปคนละแต้มนะครับสำหรับคู่วูฟกับเชลซีนะน่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่ต่อมานะครับคู่ต่อมาเราก็ยังอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอยู่นะครับเป็นทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับจะเปิดเซนต์เจมส์พาร์คนะครับรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้ก็เตะกัน 3 ทุ่ม 15นะครับเวลาบ้านเราเมื่อกี้คู่เมื่อกี้เตะ3ทุ่มนะผมลืมบอกไปนะครับผมคู่นี้เตะ 3 ทุ่ม 15นะครับถัดมาหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสถิติ ขออภัยครับมาดูอันดับบนตารางคะแนนของทั้งคู่กันนะครับก็เป็นทางนิวคาสเซิลนะครับเจ้าบ้านนะครับทีมจากโซนท้ายตารางนะครับอันดับ 19 มี 10 แต้มเท่านั้นเองนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของจ่าฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่ตอนนี้มี 41 แต้มแต้มห่างกัน 31 แต้มนะครับผมโดย 10 ครั้งล่าสุดที่เจอกันนะครับก็เป็นทางแมนซิตี้นะครับที่เก็บชัยชนะได้เหนือกว่านิวคาสเซิลกับแทบขาดลอยเลยนะครับชนะไป 7 ครั้งนะครับนิวคาสเซิลชนะแมนซิตี้ไปแค่ครั้งเดียวนะครับเสมอกัน 2 ครั้ง นัดล่าสุดที่เจอกันเมื่อกลางปีนี้นี่เองครับเล่นในบ้านนิวคาสเซิลนะครับก็เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกมา เก็บแต้มไป 4 ประตูต่อ 3 นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู 10 นัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านนะครับ 10 นัดล่าสุดของนิวคาสเซิลเนี่ยฤดูกาลนี้นิวคาสเซิลย่ำแย่มากๆนะครับชนะไปได้นัดเดียวนะครับเสมอ 4 แพ้ 5 นะครับนัดล่าสุด บุกไปเยือนลิเวอร์พูลนะครับโดนลิเวอร์พูล ถลุงเละเลยนะครับ3 ประตูต่อ 1ก็ถือว่าย่ำนัดล่าสุดนี้ย่ำแย่มากสำหรับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับส่วนเกมอื่นๆในบ้านของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั้น5 ครั้งล่าสุดที่เล่นในบ้านชนะไปได้แค่ครั้งเดียวนะครับก็คือนัดที่เจอกับเบิร์นลีย์นะครับทีมจากโซนท้ายตารางเหมือนกันนะครับชนะเบิร์นลีย์ไป1-0นั่นเป็นน่าจะเป็นนัดปลดล็อกนะนัดนี้นะ ก็ในเกมรับในบ้านของนิวคาสเซิลก็ ย่ำแย่เหมือนกันนะครับในฤดูกาลนี้นะ ลำบากนะครับนัดนี้นะครับที่จะต้องมาเจอกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่ 10 นัดล่าสุดเนี่ยแพ้ไปแค่ครั้งเดียวนะครับชนะ 9 นะครับ ฟอร์มจะโหดไปไหนนะครับพี่แกนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของลีดส์ยูไนเต็ดนะครับถล่มเละเทะเลยครับ7-0นะครับสำหรับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในนัดล่าสุดนะในส่วนของเกมเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้น 4 นัดล่าสุดที่ ออกไปเยือนนะเขาถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับแพ้ไปแค่ครั้งเดียวสะดุดแพ้ให้กับไลป์ซิกนะครับเท่านั้นเองแล้วก็ส่วนเกมที่เหลือชนะทั้งหมดสำหรับเกมเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู line up ของทั้ง 2 ทีมกันนะครับวันนี้ เจ้าบ้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับคาดว่าน่าจะมาในแผน 4-3-3 นะครับ ผู้เล่นหลักก็น่าจะมีแคลลัมวิลสันนะครับโชลินตันนะครับคาบี้มาควินโยนะครับฟาบิอานแชร์นะครับผมจอเมลลัสเซลนะครับแมตต์วิชชี่นะครับผมแล้วก็ผู้รักษาประตูนี่เป็นมาตินดูบราฟกานะครับ line up หลักๆของทางนิวคาสเซิลในนัดนี้ก็ประมาณนี้นะนัดนี้เจ้าบ้านจะไม่มีพอลดัมเมตนะครับเฟเดริโกเฟอร์นันเดสแล้วก็จามาลูวิสที่เจ็บนะครับแล้วก็อาจจะรวมไปถึงทางอันแลงแซงแม็กซิเมงที่เจ็บเมื่อกลางสัปดาห์ก็ต้องรอประเมินอาการบาดเจ็บในนั้นอีกทีนะครับผมสำหรับ line up หลักของทางนิวคาสเซิลนะก็จะขาดผู้เล่นหลักไป 3 ตัวนะครับจากที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะส่วนทางทีมเยือนนะ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับนัดนี้คาดว่าน่าจะมาในแผน 4-3 เช่นกันนะครับตัวผู้เล่นหลักก็น่าจะมีราฮิมสเตอร์ลิงนะครับฟิลโฟเดนนะครับแจ็คกีริชนะครับเควินเดบรอยนะครับโรดิโกเนนเดสแล้วก็กูโดกันนะครับผู้รักษาประตูยังเป็นเอเดซงโมไรส์นะครับ line up หลักๆของทางแมนซิตี้นะประมาณนี้นะครับผมในนัดนี้นะครับทีมเยือนจะไม่มีเลียมดีแลบแล้วก็ฟรอนโตเรสที่เจ็บนะครับซึ่งในนี้ก็อาจจะ drop เบเนโดซินวานะที่เจ็บในเกมที่แล้วที่ถล่มลีด 7-0 นะครับแล้วก็คาร์วอลเกอร์นะที่ยังไม่ฟิตตั้งแต่แกโดนใบแดงเมื่อ 2-3 นัดที่แล้วนะครับรวมถึงนัดนี้จะปลดเบนจามินเมนดี้นะที่ตอนนี้ ได้ติดคดีความ มีเรื่องมีราวกันอยู่นะครับสำหรับ line up หลักของทางซิตี้ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของภาพรวมของทั้ง 2 ทีมนะครับนัดนี้เจ้าบ้านนะครับนิวคาสเซิลที่ตอนนี้นะครับ ยังแย่มากๆนะฮะชนะไปได้แค่นัดเดียวจาก 17 นัดนะครับแม้ว่าเพิ่งจะได้โค้ชใหม่เอ็ดดี้ฮาวมานะครับก็ยังทำอะไรมากไม่ได้นะครับโดย บริหารงานจากตัวผู้เล่นที่มีนะโดยนัดนี้นะครับ เจอศึกหนักครับต้องรับการมาเยือนของจ่าฝูงครับอย่างแมนซิตี้นะที่ชนะมา 7 นัดติดแล้วนะครับโดยเจ้าบ้านที่เกมในบ้าน5ในลีก 5 นัดล่าสุดนะครับยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับสวนทางกับทีมเยือนที่ 3 นัดล่าสุดนะครับที่ออกไปเยือนนะเก็บชัยชนะรวดพร้อมกับ1 clean sheet นะครับผมแล้วก็จากสถิติการพบกันนะครับ10 นัดที่ผ่านมานิวคาสเซิลชนะแมนซิตี้ไปได้แค่เกมเดียวนะครับและเป็นแมนซิตี้ที่ชนะแบบถล่มทลายแล้วก็ชนะติดต่อกันมา 4 นัดแล้วนะครับผมนัดนี้เจ้าบ้านนะครับนิวคาสเซิลนะที่เพิ่งโดนเลสเตอร์และลิเวอร์พูลถล่มมาเละเทะนะครับก็คาดว่าไม่น่าจะต้านทานเกมบุกอันหฤโหดของแมนซิตี้ได้นะครับและนัดนี้นะครับสถิติ แพ้เพิ่มเป็น 3 นัดติดอย่างแน่นอนนะครับสำหรับทางนิวคาสเซิลนะได้จบที่แมนซิตี้บุกมาเก็บ 3 แต้มไปนะครับผมสำหรับคู่ของนิวคาสเซิลกับแมนซิตี้ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคู่ต่อมาครับคู่ต่อมาก็ยังอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเหมือนเดิมนะครับเป็นทางฮอนด้าฮอสเปอร์ครับจะเปิดฮอสเปอร์สเตเดียมนะครับรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้ขยับมาเตะดึกหน่อยนะครับ 5 ทุ่มครึ่งคืนวันเสาร์เวลาคืนวันอาทิตย์เวลาบ้านเรานะครับผมเดี๋ยวเราอัปเดตอันดับบนตารางคะแนนกันสักนิดหนึ่งนะครับก็เป็นทางเจ้าบ้านนะครับสเปอร์อยู่อันดับ7นะครับมี 25 แต้มนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมใน top 4อย่างลิเวอร์พูลที่อยู่อันดับ2นะครับมี 40 แต้มแต้มห่างกันพอสมควร 15 แต้มนะครับโดย นัดล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันนะครับก็ชัยชนะตกเป็นของลิเวอร์พูลซะส่วนใหญ่นะครับชนะไปถึง 8 ครั้งนะครับสเปอร์ชนะลิเวอร์พูลได้ครั้งเดียวนะครับแล้วก็เสมอกันครั้งหนึ่งครับนัดล่าสุดเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับเล่นในบ้านสเปอร์นะก็เป็นลิเวอร์พูลนะครับ ที่บุกไปเอา 3 แต้มมาชนะไป 3 ประตูต่อ 1 นะครับผมเดี๋ยวเรามาดู10 เกมล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับ10 เกมล่าสุดของสเปอร์นั้นชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 4 ซึ่งก็ไม่ได้แย่นะครับสำหรับ10 นัดล่าสุดของสเปอร์นะครับยิ่งนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านรับการมาเยือนของนอริชซิตี้นะครับทีมจากโซนท้ายตารางนะก็ถล่มซิตี้ยับเหมือนกันนะครับนอริชซิตี้ยับเลยนะครับ3 ประตูต่อ 0 เก็บ 3 แต้ม ชิลๆในบ้านไปนะครับสำหรับเกมอื่นๆในบ้านของทางสเปอร์นั้นก็ดูดีมากๆกันนะครับ จาก 5 นัดเนี่ยชนะไปถึง 4 นัดนะครับแล้วก็เป็น 4 นัดที่ชนะติดกันในบ้าน 4 นัดล่าสุดเลยนะครับพร้อมกับ2 clean sheet นั้นก็ถือว่าดูดีมากๆสำหรับเกมในบ้านของสเปอร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับ10 นัดล่าสุดของลิเวอร์พูลโอ้โหนะครับ หมดจดมากๆนะครับชนะ 9 แพ้ไปแค่ครั้งเดียวครับแพ้กับเวสต์แฮมนัดสะดุดนิดนึงนะครับผมโดยชนะติดกัน 8 ครั้งนะครับผมในส่วน เกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลนะครับก็ถล่มนิวคาสเซิลไป3-1นะครับในส่วนนัดอื่นในเกมเยือนของลิเวอร์พูลนั้นก็ถือว่าทำได้ดีมากๆกันนะครับก็แพ้ให้เวสต์แฮมเท่านั้นแหละในเกมเยือนนะครับที่เหลือก็เก็บชัยชนะรวดในส่วนของเกมเยือนนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะก็ดูดีมากๆเหมือนกันในส่วนของเกมเยือนนะครับเดี๋ยวเรามาดู line up ของทั้ง 2 ทีมนะครับวันนี้สเปอร์เจ้าบ้านนะครับคาดว่าน่าจะมาในแผน 3-4-1-2 นะครับตัวผู้เล่นหลักก็น่าจะมีแฮร์รี่เคนนะครับสตีเฟนเบิร์กไวนะครับ เบนเดวิสนะครับผมเอริกไดเออร์นะครับดาวิสันซานเชสมินะนะครับผู้รักษาประตูยังเป็นอูโกโยริสนะครับสำหรับ line up หลักของสเปอร์ก็ประมาณนี้นะครับนัดนี้เจ้าบ้านจะไม่มีคริสเตียนโรเมโรที่เจ็บนะครับผมรวมไปถึงทางเดนสกาเลตนะครับโซฮุงมินแล้วก็โอลิเวอร์สคิปนะครับติดโควิดนะส่วนทางเอเมอร์สันโรยัลนะครับลูคัสมูราแล้วก็ไบรอันจิลนะครับที่ เพิ่งหายจากโควิดมานะครับต้องได้รับการประเมินความฟิตอีกทีหนึ่งว่าจะลงเล่นช่วยทีมได้หรือเปล่านะครับสำหรับทางสเปอร์นั้นจริงๆก็ถือว่าขาดคนไปค่อนข้างเยอะนะครับ 6-7 คนในนัดนี้นะครับทั้งฝั่งทีมเยือนครับลิเวอร์พูลนะครับวันนี้คาดว่าน่าจะมาในแผน 4-3-3 นะครับโดยตัวผู้เล่นหลักก็จะมีโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับมีเฟอร์มิโนที่ลงได้แล้วนะครับมีซาดิโอมาเน่นะครับเจมิเนอร์นะครับจอร์แดนแฮนเดอร์สันนะครับนาบี้เกอิต้านะครับผู้รักษาประตูยังเป็นอลิสันเบเกอร์นะครับสำหรับ line up หลักๆ11 ตัวจริงของลิเวอร์พูลก็ประมาณนี้นะครับนัดนี้ลิเวอร์พูลจะไม่มีอาเดรียนนะครับฮาวิอิเลียตนะครับเนธานเนียลฟิลิปส์ที่เจ็บนะครับผมรวมถึงทางฟาบินโยนะครับฟันไดแล้วก็เซอร์ เคอร์ติสโจนะครับที่ติดโควิดนะก็ลงช่วยทีมไม่ได้นะครับส่วนทางดิวอกโอริกี้นะก็ต้องรอเช็คความฟิตอีกทีเนื่องจากนัดล่าสุดแกเจ็บนะครับ line up ของลิเวอร์พูลนี่ก็จริงๆก็หายไปเยอะไม่ต่างจากสเปอร์เลยนะฮะ ภาพรวมของทั้ง 2 ทีมนะครับคู่นี้นะ นัดนี้นะครับเจ้าบ้านสเปอร์นะครับ ที่ไม่ได้เตะมาจาก2สัปดาห์แล้วเรียกว่าพักยาวๆเลยครับสำหรับสเปอร์นะจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับที่ตอนนี้ฟอร์มดีมากๆนะครับชนะมาในลีกเนี่ย6นัดติดแล้วนะครับผมในนัดนี้นะครับทางเจ้าบ้านนะครับแม้ว่าจะชนะเกมในบ้านมา4นัดติดจากทุกรายการนะครับแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับในทีมประสบปัญหาอย่างหนักจากโควิด -19 แล้วก็ตัวผู้เล่นที่ เจ็บและถือว่าไม่พร้อมแบบสุดๆในด้านของตัวผู้เล่นนะครับซึ่งก็ไม่ต่างจากทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะที่ไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยนะครับก็เจ็บเยอะติดโควิดเยอะนะครับแต่ทางทีมเยือนฤดูกาลนี้นะครับหาก ตัดเรื่องของตัวผู้เล่นที่ ทั้งสองทีมก็คงจะไม่ต่างกันเท่าไหร่มามองที่ฟอร์มการเล่นนะ ทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนั้นฟอร์มดีมากๆนะครับผมชนะโดยรวมทั้งหมดจากทุกรายการเนี่ย8 นัดติดแล้วนะครับโดยในนี้นะมีนัดที่ชนะมีคลีนชีทมากถึง 5 ครั้งนะครับผมอีกทั้งจากสถิติการพบกันทางลิเวอร์พูลเองก็ชนะสเปอร์มา 7 นัดติดนะตั้งแต่ปี 2018 โน่นเลยนะครับผมในนัดนี้นะครับคาดว่าทีมเยือนนะน่าจะบุกมาเก็บ 3 แต้มแล้วก็เพิ่มสถิติการชนะต่อเนื่องในลีกเนี่ยจาก 6 นัดเป็น 7 นัดได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับคู่ของสเปอร์กับลิเวอร์พูลก็น่าจะประมาณนี้นะครับเป็นลิเวอร์พูลนะที่บุกมาเก็บ 3 แต้มไปนะครับแล้วก็ เบียดเสียดกับทาง แมนซิตี้แย่งตำแหน่งจ่าฝูงกันอย่างสนุกสนานแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่ต่อมาครับเป็นทางศึกเซเรียอานะเป็นเอซีมิลานนะครับจะเปิดบ้านรับการเยือนของนาโปลีคู่นี้เตะขยับไปดึกเลยนะครับผมคือวันที่ 2:45 นะครับเดี๋ยวเรามาดูอันดับบนตารางคะแนนของทั้งคู่กันสักนิดหนึ่งนะครับก็เป็นทางเอซีมิลานนะครับเจ้าบ้านนะที่เพิ่งร่วงมาจากตำแหน่งจ่าฝูงอยู่อันดับ2นะมี 39 แต้มนะครับจะเปิดบ้านรับการเยือนของนาโปลีครับทีมจากอันดับ 4 อยู่ใน top four เหมือนกันมี 36 แต้มแต้มห่างกันเพียงแค่ 3 แต้มเท่านั้นเองนะครับนัดนี้แพ้ชนะตัดสินอันดับในตารางคะแนนได้เลยนะครับผมโดย 10 นัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางนาโปลีนะ ที่เก็บชัยชนะเหนือกว่าเอซีมิลานได้นิดหน่อยนะครับชนะไป 4 ครั้งเอซีมิลานชนะไปได้ 2 ครั้งนะครับเสมอกัน 4 ครั้งนะครับนัดล่าสุดเล่นในบ้านเอซีมิลานนะครับเป็นนาโปลีนะที่บุกมาเอา 3 แต้มไปจากสกอร์1-0เมื่อต้นปีที่แล้วนี่เองนะครับเดี๋ยวเรามาดู10 นัดล่าสุดนะครับ ของทางเจ้าบ้านครับเอซีมิลานนะครับ10 นัดล่าสุดของเอซีมิลานก็ค่อนข้างจะดูดีนะครับชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ไปแค่ 3 เท่านั้นเองนะครับแต่ล่าสุดสะดุดนิดหน่อยนะครับบุกไปเยือนอูดิเนเช่นะครับเสมออูดิเนเช่1-1นะครับพลาดแต้มสำคัญเลยนะสำหรับเอซีมิลานในนัดที่ผ่านมานะ สำหรับเกมอื่นๆในบ้านของเอซีมิลานนะครับ5 ครั้งล่าสุดที่เล่นในบ้านเอซีมิลานชนะไปได้แค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นยังหาชัยชนะไม่ได้เลยนะครับก็ถือว่าน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับสำหรับ10 นัดล่าสุดเกมในบ้านของเอซีมิลานนะเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับนาโปลี10 นัดล่าสุดของนาโปลีก็ไม่ได้ต่างจากเอซีมิลานเท่าไหร่นะครับชนะ 4 เสมอ 2 แพ้4นะก็ถือว่าไม่ได้ต่างกันมากนะครับโดยนัดล่าสุดอีกเรื่องที่ยิ่งแล้วใหญ่เลยสำหรับนาโปลีนะครับพลาดมากครับแพ้ให้เอมโปลี0-1นะครับสำหรับเกมเยือนอื่นๆของนาโปลีนะครับจาก 5 ครั้งล่าสุดที่ออกไปเยือนนาโปลีก็เก็บชัยชนะไปได้แค่ครั้งเดียวนะครับจาก 5 ครั้งนั้นนอกนั้นก็ยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับหากเทียบกันก็ ไม่ต่างจากเจ้าบ้านเอซีมิลานเท่าไหร่นะครับในส่วนของเกมเยือนของนาโปลีนะครับผมก็ค่อนข้างจะสูสีกันทีเดียวสำหรับคู่นี้นะเดี๋ยวเรามาดู Line up ของทั้ง 2 ทีมนะครับ วันนี้เจ้าบ้านเอซีมิลานคาดว่าน่าจะมาในแผน 4-2-3-1 นะครับ ตัวผู้เล่นหลักก็น่าจะมีสลาตัน อิบราฮิโมวิชนะครับบราฮิม ดิอาชนะครับผมอเลสซานโดร ฟลอเรนซีนะครับฟิกาโย โทโมรีนะครับอเลซิโอ โรมันโยลีนะครับแล้วก็ซิโอ เอร์นันเดสนะครับผู้รักษาประตูยังเป็นมิกเมยองนะครับผมสำหรับ line up หลักของ AC มิลานประมาณนี้นะครับผมนัดนี้เจ้าบ้านขาดตัวผู้เล่นหลักไปเยอะครับทั้งอันเต้เรบิชนะครับไซมอนเคียร์นะครับผมดาวิเดสคาลาเบรียนะครับผมปิเอโดรเปเลเกรีนะครับผม แล้วก็ ราฟาเอลเลอาที่เจ็บนะครับก็ถือว่าหายไปเยอะพอสมควรเหมือนกันนะสำหรับทาง AC มิลานนะครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับนาโปลีนะครับวันนี้นาโปลีคาดว่าน่าจะมาในแผน 4-2-3-1 นะครับโดยตัวผู้เล่นหลักก็น่าจะมีคริสเมอร์เทนนะครับผม พิโอตอร์ชิลินสกี้นะครับผม อีวิงโลซานโนนะครับมาเตโอโปลิตาโนนะครับ องเดรฟรองซอมโบนะครับผมดิเอโกเดมแล้วก็ผู้รักษาประตูยังเป็นดาวิดออสปิน่านะครับ line up หลักของนาโปลีก็จะมีประมาณนี้นะครับผมในนั้นที่ทีมเยือนนะครับก็ขาดตัวผู้เล่นไปไม่ต่างจากเจ้าบ้านเอซีมิลานเลยนะครับทั้งวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับมาริโอรุยนะครับผมคาลิดูคูลิบาลีนะครับแล้วก็สตานิสลาฟโลบอตกาที่เจ็บนะครับก็ถือว่าหายไปพอสมควรนะครับสำหรับทางนาโปลีนะภาพรวมของทั้ง2ทีมนะครับนัดนี้นะ เจ้าบ้านนะครับที่เพิ่งร่วงมาอยู่อันดับ2อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับเนื่องจากฟอร์มที่ช่วงหลังดูจะฝืดๆนะครับเสมอกับอูดิเนเซ่1-1นะครับโดยนัดนี้ จะเปิดบ้านพบกับนาโปลีที่ฟอร์มตอนนี้ก็ไม่ต่างกันกับทางเอซีมิลานเท่าไหร่นะครับเพิ่งพลาดนะแพ้กับเอมโปลี1-0ทั้งที่มีโอกาสยิงประตูมากกว่ายิงไปเกือบ30 ครั้งในนัดที่เจอกันนะครับผมและในนัดนี้นะครับด้วยฟอร์มที่ทั้งคู่อยู่ในช่วงขาลงนะแล้วก็ยังมีผู้เล่นเจ็บเยอะอีกนะครับการที่จะ ทำนายได้ว่าใครชนะใครแพ้นั้นนี่ถือว่ายากมากนะครับเนื่องจากไม่พร้อมทั้งฟอร์มการเล่นแล้วก็ในตัวของผู้เล่นนะครับอีกทั้งหากมองจากเกมในบ้านของเอซีมิลานนะครับก็ไม่ได้ดีนะครับ5นัดล่าสุดในบ้านชนะไปได้แค่เกมเดียวนะครับก็เหมือนกันนะครับเกมเดียวของนาโปลีก็ไม่ต่างกันออกไปเยือน5ครั้งชนะได้แค่ครั้ง2ครั้งนะครับโดย3ครั้งล่าสุดเนี่ยยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับผมซึ่งหากมองไปถึงสถิติการพบกันแล้วนะครับทั้งคู่ก็ไม่ใช่ว่าจะได้เปรียบเสียเปรียบกันมากเท่าไหร่นะครับฉะนั้นในนั้นนี้ผมคาดว่าน่าจะจบเกมด้วยการเสมอกันไปแบ่งกันไปคนละแต้มนะครับสำหรับคู่ของ AC มิลานและก็นาโปลีนะครับผม ก็คู่ของ น่าจะบุกมาเสมอแหละนาโปลีนะน่าจะประมาณนี้ครับคู่ของ AC มิลานกับนาโปลีนะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับอยู่ในศึกลาลิก้าทางฝั่งสเปนนะครับเป็นเรอัลมาดริดนะครับจะเปิดเบอร์นาบิวนะครับรับการมาเยือนของคาดิสนะครับคู่นี้เตะดึกสุดเลยตี 3คืนวันอาทิตย์เวลาบ้านเรานะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตอันดับบนตารางคะแนนกันสักนิดหนึ่งนะครับก็เป็นเรอัลมาดริดนะครับจ่าฝูงของลาลิก้านะมี 42 แต้มนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของคาดิสนะครับอยู่ในโซนตกชั้นเลยอยู่อันดับ 18นะครับมีเพียง 13 แต้มเท่านั้นเองแต้มห่างกันเกือบๆ30 แต้มนะครับ โดย 7 นัดล่าสุดนะครับที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันนะครับก็เป็นทางเรอัลมาดริดนะครับที่เก็บชัยชนะได้เหนือกว่าคาดิสนะเรอัลมาดริดชนะไปได้ 5 ครั้งนะครับคาดิสชนะไปได้ 2 ครั้งนี่คือสถิติตั้งแต่ปี 2005 โน่นเลยนะครับคาดิสก็ไม่ค่อยได้ขึ้นมาเตะที่ลาลิก้าสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดู10 นัดล่าสุดของทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับ10 นัดล่าสุดของเรอัลมาดริดนะครับหมดจดนะครับไม่แพ้เลยไม่เสมอเลยชนะไปทั้ง 10 ครั้งนะครับใน 10 ครั้งล่าสุดจากทุกรายการนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอตมาดริดนะครับ ซัดแอตมาดริดไป2-0นะครับสำหรับเกมอื่นในบ้านของเรอัลมาดริดก็ไม่ต้องพูดอยู่แล้วนะครับ6 ครั้งล่าสุดที่เล่นในบ้านก็ชนะไปทั้ง 6 ครั้งนะครับจะว้าวหน่อยก็คือ 3 ครั้งล่าสุดที่เล่นในบ้านเก็บคลีนชีทได้ไปทั้ง 3 ครั้งนะครับก็ถือว่าหมดจดสดใสสำหรับทางเจ้าบ้านเรอัลมาดริดนะครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนบ้างนะครับคาดิสซิตี้นะครับคาดิส10 นัดล่าสุดชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 4เอาจริงๆก็ไม่ได้แย่นะครับชนะตั้ง 3 ครั้งเนี่ยนะแต่แพ้เยอะไปหน่อยนะครับแต่ล่าสุดปุยันอัลบาเซเต้นะครับชนะไป1-0ก็ถือว่าเพิ่มความกำลังใจในส่วนของเกมเยือนได้ดีพอสมควรในนัดล่าสุดนะครับในเกมอื่นๆที่คาดิสออกไปเยือนนะครับ6 ครั้งล่าสุดที่ออกไปเยือนเนี่ยคาดิสเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้นเองนะครับก็คือนัดล่าสุด แล้วก็ก่อนนั้นที่เจอฟอร์จูน่านะครับเท่านั้นเองที่เหลือก็ยังหาชัยชนะไม่ได้เลยในส่วนของเกมเยือนนะก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงสำหรับเกมเยือนของคาดิสเมื่อต้องมาเจอกับ จ่าฝูงอย่างเรอัลมาดริดนะครับเดี๋ยวเรามาดู line up ของทั้ง 2 ทีมนะครับ วันนี้นะครับเจ้าบ้านเรอัลมาดริดคาดว่าน่าจะมาในแผน 4-3-3 นะทั้งคู่คาดว่าน่าจะมาในแผน 4-3 คราวนี้ก็มา 4-3 นะทางฝั่งเจ้าบ้านน่าจะมี ผู้เล่นหลักก็น่าจะมีคาริมเบนเซม่านะครับเอเดนอาซานะครับโทนี่โครสนะครับผม ดานี่กาลาเคิลนะครับกาบาเคิลนะครับผมเอเดลิมิเตานะครับเดวิดอัลลาบ้านะครับเฟลองมองดี้ผู้รักษาประตูเป็นคูตัวนะครับสำหรับ line up หลักๆของทางเรอัลมาดริดก็น่าจะประมาณนี้นะครับนัดนี้เรอัลมาดริดนะครับ ใกล้จะได้ดานิเอลเซบายอสกลับมาจากอาการบาดเจ็บแล้วนะครับก็ต้อง ให้แกเช็คความฟิตอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะครบพร้อมละสำหรับทางเซบายอสนะแต่ในขณะเดียวกันนะครับ อีกแล้วนะครับมีคลัสเตอร์โควิดในทีมนะครับส่งผลให้ทาง คาเซมิโร่นะครับเกเรตเบลกับโรดิโก้ลูก้าโมริชนะครับ ต่างติดโควิดทำให้นัดนี้มันลงช่วยทีมไม่ได้ก็ถือว่าขาดกำลังหลักไปพอสมควรเหมือนกันสำหรับเรอัลมาดริดนัดนี้นะครับทางฝั่งทีมเยือนนะครับคาดิสนะครับที่มาในแผนเดียวกันนะครับ ทางผู้เล่นหลักก็น่าจะมี ไอวานนะครับอเลโฮนะครับผมแอนโทนีโลซานโนนะครับซานติอาโกซาอาเต้นะครับโทมัสอาลาคอนนะครับจอห์นจอห์นสันนะครับอเล็กซ์เฟอร์นันเดสผู้รักษาประตูยังเป็น เจอร์ไมเอส เลเดสมานะครับสำหรับ line up หลักๆของทางคาดิสก็ประมาณนี้นะครับผมนัดนี้ ทีมเยือนคาดิสขาดแค่โจเซ่มารีที่เจ็บแล้วก็ซอนวีซานเชสที่ติดโทษแบนเท่านั้นเอง 2 ตัวนะครับถือว่าครบพร้อมนะครับในส่วนของ ตัวผู้เล่นของทางคาดิสนะครับผมภาพรวมของทั้ง 2 ทีมนะครับนัดนี้ เจ้าบ้านเรอัลมาดริดนะครับที่ตอนนี้ฟอร์มร้อนแรงมากๆยังไม่แพ้ใครเลยใน 10 นัดล่าสุดจากทุกรายการนะจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมจากโซนท้ายตารางอย่างคาดิสที่ตอนนี้อยู่อันดับ 18 มี 13 แต้มนะครับแต้มห่างจากโซนปลอดภัยอยู่ 2 แต้มนะครับในนัดนี้นะครับแม้ว่าทางเจ้าบ้านจะประสบปัญหาการแพร่ระบาดโควิดภายในทีมนะครับไม่ต้อง drop นักเตะไปค่อนข้างพอเยอะพอสมควรนะครับแต่คาดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับนัดที่เจอกับทางคาดิสนะครับที่ในลีกชนะไปได้แค่ครั้งเดียวจาก 12 นัดล่าสุดนะครับ และจากฟอร์มการเล่นของเรอัลมาดริดนะครับที่ 3 เกมล่าสุดเล่นในบ้านสามารถเก็บ clean sheet ไปได้ทุกนัดนะครับนัดนี้ก็ยังจะพอมีนักเตะหมุนเวียนให้ใช้ได้อยู่นะในส่วนทดแทนในส่วนของผู้เล่นที่บาดเจ็บแล้วก็ติดโควิดนะครับผมก็ทั้งฟอร์มการเล่น ชื่อเสียงของทีมอะไรต่างๆภาพรวมเนี่ยยังไงการเก็บ 3 แต้มก็ไม่น่าจะใช่เรื่องยากนะครับสำหรับเรอัลมาดริดในนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ทุกคนรู้ครับคนดูรู้นะครับยังไงเรอัลมาดริดก็เก็บ 3 แต้มอยู่แล้วในบ้านนะครับก็คู่นี้ก็เป็นเรอัลมาดริดเต็งๆอยู่แล้วครับสำหรับคู่ของมาดริดกับคาดิสนะครับผมและนี่คือทั้งหมดของติวบอลเต็งในค่ำคืนนี้นะครับก็ขอให้ผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะครับรับชมฟุตบอลกันอย่างมีความสุขนะครับจะลงทุนลงเงินอะไรก็ขอให้ ใช้จ่ายใช้สอยลงทุนอย่างมีสตินะครับสำหรับคืนนี้ก็หมดหน้าที่ผมแล้วก็ต้องขอตัวลา